เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาพูดถึงกาชาที่จะมาในวันนี้ตอนบ่าย2โมงนะครับนั่นก็คือกาชาอิจิโกะกับไปไหนแล้วเนี่ย กาชาอิจิโกะกับไว้นะฮะ มาวันที่ 14 เดือน 6 ถึงวันที่ 27 เดือน 6 ตอนบ่าย2นะฮะ สองตัวนะตัวนี้ถือว่าแจ่มถือว่าดีนะ แล้วก็ดีมากๆด้วย โอเค เขาน่าจะมีรายละเอียดทุกตัวหรือเปล่า หรือว่ามีแค่2ตัวอ๋อ2ตัวเหรอ อ๋อ2ตัวไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวอื่นผมจะพูดคร่าวๆนะฮะ อันดับแรกครับอันดับสุดท้ายครับ ไอเซนตัวนี้เป็นตัวครบรอบ 6 ปี 6 ปีนะฮะ แรงประมาณ 200 ฝ่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มี vortex ติดตามนะฮะ แล้วก็เป็นสวย เท่ เท่จัด สวยจัด ดูดีจัด ปัจจุบันยังเล่นได้ดีอยู่ครับ ได้ตัวนี้ท้ายตู้ก็ถือว่าคุ้มนะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดว่ามันไม่เก่งนะ มันเก่งนะ ต่อไปเป็นอิจิโกะ7 ปี อิจิโกะครบรอบ 7 ปี ตัวนี้เป็นตัว เล่นดีครับ ความทั่วไปครับ เก่งแรงไม่ตายแรงครับ มี vortex ติดตามเหมือนกัน มันก็ไม่ได้ผิวไหวอะไรขนาดนั้น แต่มันก็แบบดีนะ มีการสถานะ มีแชร์การสถานะด้วย มี boost SP 80 มีฮิตไม่ตายด้วยนะ ต่อไปเป็นอิชิดะ อิชิดะ ตัวนี้จะไม่ผิดน่าจะแรงประมาณ 300 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน มี gauge effect นะฮะ เป็นตัวสังเวียน อิชิดะครบรอบ 7 ปีเหมือนกัน จะมาคู่กับอิจิโกะส้มตัวนี้แหละนะฮะ อุนตัวนี้ดันกิวหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเล่นได้ดีนะฮะ ตีไกลสายตีปกติเล่นได้ดี ดีมากๆด้วยนะฮะสำหรับอุนแดง ซุนซุนม่วงนะฮะ ซุนซุนม่วง drop น้ำหอมครับ แล้วก็เป็นลิงก์ drop น้ำหอมด้วย นะฮะ ใครไม่เล่นก็เอามาทำลิงก์ก็ถือว่าแจ๋วครับสำหรับซุนซุนนะ มีประโยชน์สุดๆเลย ยิ่งตอนนี้มีการ drop น้ำหอมคูณ2อยู่นะฮะ คุ้ม ยามี่ กับฮาริเบลผมไม่ค่อยแน่ใจว่ะสองตัวนี้ผมไม่มีเลยนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้อันนี้เลย อันนี้ขอติดไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนอิจิโกะ แดงกับไวท์ อิจิโกะแดงครบรอบ 8 ปี ตัวนี้เป็นตัวที่แรงประมาณฮิต3นะฮะ แรงประมาณฮิต3แป๊บนึงนะทุกคน แรงประมาณฮิต3เลย แล้วก็ สาย SP นะฮะ มีวอลเทคติดตามลิงก์ลดคุณไทม์14ครับ มีบล็อกคาร์ลีของทุกสังกัดครับ ทะลุกาดสีน้ำเงินครับ มียกเลิก super armor ครับ ability ที่ไม่มีใครมีนะฮะ ซึ่งสามารถเล่นในดันแต้มด่านสุดท้ายได้ แล้วก็เล่นในGreat Breaker ได้แบบชิวๆนะครับ เพราะว่าเขายกเลิก super armor ของศัตรูนะฮะ ฮิต3ขอบเขตแรง มีไม้ตาย แชร์การกันสถานะโจมตีมุดดิน เลือดเต็มแรงขึ้น 20 ถือว่าแจ๋วนะ ability คร่าวๆนะ จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้2ตัวเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะพาไปดู ไว้นะฮะไร้สังกัดครับ สังหารยมทูตสังหารไร้สังกัดสาย SP 880 นะฮะ ลิงก์ลดคุณทำแรง 12 นะฮะ แล้วก็ <coughs> หลบฉุกเฉินบวก3ครับ ไม่ติดสถานะอะไรเลยทะลุกาดสีแดงครับ ขอบเขต skill แรงฮิตแรงบวก2ไม่ตายบวก1นะฮะ ติดสถานะ2วิลูกกินบวก40แผลชะกันบวก60ติดพร้อมกันแน่นอนกลายเป็น100ครับ แดงดวงวิญญาณอีก80ครับฮิต2 3 308โอ้ ถือว่าค่อนข้างแรงนะเนี่ย แล้วก็มีไม้ตายด้วย มีลดค่าป้องกันครับศัตรูสีม่วงติดสถานะได้ง่ายขึ้น ทีมปาร์ตี้ Special Movie ไม่ตายแรงขึ้น20 30% ครับ สำหรับ ทีมปาร์ตี้นะฮะ ทีมปาร์ตี้ speed เร็วขึ้นเนาะเพิ่มความเร็วทีม30%นะ โอ้ เร็วขึ้นไม่ตายแรงขึ้น30ฮิตไม่ตายฮิตไม่ตายก็มีอยู่แล้วแล้วยิ่งเล่นออนไลน์มันก็ยิ่งแรงขึ้นไปใหญ่ครับสำหรับไว้นะฮะ เป็นตัวสังเวียนด้วยครับ2ตัวนี้ถือว่าดีถือว่าเด็ดนะ เดี๋ยวแต่ผมจะพูดถึง rate ให้ฟังเพราะว่า ตู้เนี้ยเหมือนจะดูดีทั้งตู้แต่ว่าดู rate ครับปกติ rate มันจะ 4.5% นะฮะ แต่อันนี้ rate แค่ 3.6 นะฮะ rate หายไปนะ rate หายไปเกือบ 1% เลยครับ rate หายไป 0.9% ครับก็คือโอกาสออกหายไปฮะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงอย่างน้อยเขามีการันตีใน step ที่ 50 15 นะฮะแล้วก็ 20 อันนี้ก็ ถ้าไม่กลัวเกลือก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันมีการันตีนะฮะ การเปิดผมมองว่าคุ้มนะได้ตัวไหนก็คุ้มหมดอ่ะเดี๋ยวไปดูฮาริเบลกับอันนี้แป๊บนึง ฮาริเบลเขียวครับ สังหารหน่วยศูนย์อ๋อ ลิงก์ drop น้ำหอม ลิงก์ drop น้ำหอมใหญ่นะฮาริเบลเป็นตัวลิงก์ drop น้ำหอมใหญ่ drop น้ำหอมเล็กด้วยครับ น้ำหอมใหญ่เล็ก น้ำหอมเล็กบวก10เลย แล้วก็เป็นตัว drop น้ำหอมใหญ่ด้วย มีโจมตีมุดดินทะลุกาดบวกศัตรูแข็งแกร่งโจมตีไม่ติดสถานะแรงขึ้น100ถือว่าดีครับสำหรับฮาริเบล เดี๋ยวต่อไปเป็นยามี่ ยามี่แดงครับ สังหารไร้สังกัดนะ อือฮะ ติดอ่อนแรงทุก5วิด้วยครับ แล้วก็ติด มีลิงก์ติดอ่อนแรงแรงขึ้น 35% ด้วยครับ ไม่ติดไฟ ฮะสายตีปกติเหรอ ใช่ สายตีปกติครับ ความเสียหายปกติ 50 ฮิตปกติบวก1ครับ คุณสมบัติผู้สังหาร 10% ถ้าโจมตีสีแดงแค่ 10% แบบกิล 30 ผู้สังหาร 30 แบบกิล 50ยกเลิกการ super armor ติด อ่อนแรงบวก 35% ทีมปาร์ตี้ อรัญคาสีแดงโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะแรงขึ้น 40% ต้องโจมตีด้วยนะ ติดสถานะเฉยๆมันไม่แรงนะ ต้องโจมตีด้วย ติดอ่อนแรงทุก5วิดีถือว่าแจ๋ว เป็นตัวดันกิว ไร้สังกัดระยะใกล้ ถือว่าดีนะฮะ ผมมองว่าในตู้นี้คือดีดูดีหมดเลย แต่ถ้าเราจะเปิดเราต้องเอาหวังการันตีนะ เพราะว่าเรทมันค่อนข้างน้อยเราไม่รู้ว่ามันจะออกไหมนะฮะ มันออกแต่ผมมองว่ามันน่าจะเกลือฝ่าตัวอื่นๆ เพราะว่าเรทมันน้อยกว่า เกือบ 1% เลย ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ แต่ทั้งตู้เนี้ยได้ถือว่าดีครับ อิจิโกะดีมีประโยชน์แน่นอนครับ ได้บล็อกกระเราหลีของทุกสังกัด แล้วก็ยกเลิก super armor ด้วย ไวครับ แรงดี สังเวียนโคตรพลิ้วพลิ้วจัดเลยพุ่ง3ทีนะฮะ อาริเบลลิง drop น้ำหอมใหญ่แล้วก็ drop น้ำหอมเล็กบวก10ด้วยครับ อันนี้ก็แจ๋ว ยามี่ตัวดันกิวและสังกัดนะฮะ ซุนซุนลิง drop เหมือนกันครับ พวกนี้คือดีหมดนะ ก็ใครได้ก็ถือว่าโชคดีดีใจด้วย ส่วนผมน่าจะเก็บเพชรไม่ทันนะฮะ มีแค่ 1,300 เอง นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเดี๋ยว ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ